ตัววัตต์ที่ตัวของโปรแกรมมันก็ขึ้นนะครับ ตามหน้าจอเห็นไหมนะครับ อันนี้คือเราไปอยู่นอกบ้านเราก็จะเห็นนะนะครับ แล้วสังเกตตัวรูปครับ มันจะมีสายมาเสียบเห็นไหมเออ อันนี้มันดีนะ ก็ยังเลือกรูปได้อีกนะ สมมติว่าผมเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนรูปภาพนะเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาเลือกรูปตรงนี้ได้นะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ ANKER Prime นะครับ เป็นแท่นชาร์จนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ Desktop Charging Station นะนะครับ เป็นสถานีชาร์จเลยนะ หก พอร์ตนะครับ จะมี ยู เอส บี C ทั้งหมด สี่ พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี Type A นะครับ ทั้งหมด สอง พอร์ตเนาะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจริงๆเป็นยังไง แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวกล่องกันนะครับ นี่ครับ ตัวกล่องข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ นะครับ อันนี้ด้านข้างเนาะนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ วัตต์รวมนะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอขนาดใหญ่นะ ต่อ Wi-Fi ได้ ต่อบลูทูธได้ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวกล่องเขานะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะ ครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ serial number บอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ที่เอาไว้เช็คกับหน้าเว็บได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่าเว็บที่เข้าไปเช็คเว็บอะไรนะครับ ก็กดเข้าไปดูในรายละเอียดของคลิปนี้ได้เนาะนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้เนาะนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะเลยนะครับ สั่งมานะนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรูปกล่องก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น label แบบนี้ปึ๊บนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกล่องในลักษณะแบบนี้นะ แพ็กเกจเขาจะใส่มาแบบนี้นะ เปิดขึ้นมาเป็นฝาครอบกันกระแทกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหม้อแปลงของเรานะ น้ำหนักเนี่ย ผมบอกเลยว่าหนัก หนักเลยนะ คือไม่เหมาะกับการพกไปไหนมาไหนนะครับ มันหนักมากเลยนะ สำหรับผมนะ คือน้ำหนักเนี่ย ถ้าถือนานๆก็มีเมื่อยนะครับ หนักมากเลย แล้วก็ห่อมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวประมาณฝ่ามือเองนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอเขานะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือคร่าวๆของเขานะครับ นี่นะครับ คู่มือคร่าวๆของเขานะครับ ว่าบอกหน้าจอนะครับ มีปุ่มไว้หมุนปรับนะนะครับ แล้วก็บอกไฟของพอร์ตได้นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ข้างหน้าพร้อมกันได้สี่ตัวนะครับ โดยพอร์ตที่หนึ่งนะจะรับช่องเดียวเลยจ่ายที่หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ max ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กต้องใช้ช่องที่หนึ่งนะครับ จะได้จ่ายวัตต์เยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็น สอง สาม สี่ เนี่ย เขาจะรวมกันหนึ่งร้อยวัตต์ตามที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี Type A ข้างๆเนี่ยนะครับ จะได้พอร์ตละ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ต่อได้นะครับ ต่อโคมไฟต่อนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะ สามารถปรับโหมดของการจ่ายกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ให้เป็น เอ ไอ Power Mode หรือว่าจะเป็น Port Priority Mode ก็คือเลือกความสำคัญของพอร์ตได้นะครับ แล้วก็ความสว่างหน้าจอนะครับ แล้วก็ Screen Saver เราต้องการปรับแบบไหนก็เลือกได้ด้วยนะครับ แถมยังมีแอปอีกนะ แอปจะเป็นแอปตัว Anker นะ แล้วก็จะมีในส่วนของปรับเป็นนาฬิกาให้เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะได้นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนใบรับรองไหมเนี่ยนะครับ ก็เป็นคู่มือคร่าวๆเนาะนะครับ สามารถใช้งานได้หลายอุปกรณ์นะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เนี่ยครับ เป็นสายจริงๆด้วยนะครับ สายนะครับที่ผมได้มานะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแจ็คแบนๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ในอุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องมีแค่นี้นะครับครับ ทีนี้เดี๋ยวมาแกะดูตัวพระเอกของเรานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องเขานะครับ ตัวเครื่องที่ผมจับก็คือผมรู้สึกว่าตัวข้างๆหนึ่งเนี้ย ตัว body เขาเป็นอลูมิเนียมนะ เนี่ยครับ เป็นอลูมิเนียม น่าจะเอาไว้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็น label บอกแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นด้านล่างเนาะ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มหมุนได้ เนี่ยปุ่มก็จะเป็นแบบแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็กดได้ด้วยนะนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ที่ผมบอกนะ Type A สอง สองพอร์ตนะครับ แล้วก็มีข้างหน้าที่เป็น Type C อีกจำนวน สี่ พอร์ต แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สองจุดสองหก นิ้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านบนก็จะมีสแกนเป็นของยี่ห้อเขาอยู่นะ Anker นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ด้านหลังก็เป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราลองแกะมาเสียบปลั๊กแล้วมาดูหน้าจอกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวปุ่มนะครับ ด้านข้างตัวนี้มันเอาไว้เลือกพอร์ตนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยนะครับ มันก็จะเลื่อนพอร์ตนะครับ เนี่ยนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ แล้วก็มาเป็น ยู เอส บี ช่องหนึ่ง ช่องสอง ตรงนี้นะครับ ข้างหลังเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น setting เนาะนะครับ อพอเข้ามาในเมนู setting นะครับ อันดับแรกเราก็จะเห็นให้ปรับค่าความสว่าง เราก็สามารถปรับได้นะครับ เนี่ย เราจะเอาสว่างมากสว่างน้อยไงก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ อันนี้เป็น screen time นะครับ screen time out ก็คือเหมือนกับคล้ายๆ screen saver นะครับผม ในส่วนของโหมดอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เอ ไอ Power Mode นะครับ หรือว่า Port Priority Mode นะ ก็คือเราอยากให้ความสำคัญกับพอร์ตไหน เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น Dual Laptop ก็คือสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้สองเครื่องนะ ก็จะมีแค่นี้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มา standard เขาจะให้เลือกเป็น เอ ไอ Mode ผมก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นตัว เซตปุ่มตรงนี้นะ Wi-Fi ตรงนี้พอกดเข้ามาเนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะ อะไรให้เราตั้งมันจะขึ้นแค่สัญลักษณ์นะครับ แล้วเราก็ต้องไปตั้งที่ตัวโทรศัพท์นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับแอป แล้วผมให้ดูในแอปนะครับ ว่ามันสามารถปรับอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น screen saver นะครับ เราก็เลือกได้นะครับเนี่ย นะครับ screen saver off เนี่ยสามารถเลือกได้นะ ถ้าเลือกในของตัวเครื่องเนี่ยมันจะเลือกได้แค่นี้นะครับ ก็ต่อมาก็เป็น reset นะครับ ถ้าไปตั้งในแอปมันจะตั้งได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะนะครับ อันนี้ก็คือเป็น standard มาตรฐานของเขานะ แบบนี้นะ อันนี้ของผมต่อเนี่ย Wi-Fi ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่นะนะครับ แล้วก็มีตัว รูปสัญลักษณ์โล่ขึ้นมา นี่เป็นตัว Protect นะนะครับ เป็นระบบ Protect ของเขานะครับ อ่ะผมขออนุญาตเอาเมาส์หนุนไว้นิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นตัวแอปของเขานะ ที่เราต้องโหลดมาในโทรศัพท์ของเรานะนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ให้มันลิงก์กันนะครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้คือผมโหลดไว้เสร็จหมดแล้วนะนะครับ ผมก็จะออกไปเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวแอปนะครับ ตัวแอปเนี่ยตอนแรกมันยังไม่ขึ้นเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะนะครับ เราต้องกด add ข้างบนก่อนนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกข้างบนให้เรากด add นะนะครับ แต่เราเราต้องกดที่ตัวเครื่องตรงนี้ก่อนนะนะครับ คือเราต้องหมุนตรงนี้มาที่ตั้งค่านะครับ เนี่ยตั้งค่า แล้วก็เลือกไปที่ Wi-Fi นะครับ กดตรงนี้ให้มันค้างไว้แบบนี้ แล้วก็ไปกดเพิ่มอุปกรณ์นะนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเจอเจ้าเครื่องนี้นะนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะต่อผ่านบลูทูธหรือว่า Wi-Fi นะครับผม แต่ของผมเนี่ยผมใช้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เลย เพราะว่าออกนอกบ้านเราก็เข้ามาดูสถานะได้ว่าตอนนี้มันจ่ายไฟอะไรอยู่นะครับผม อ่า ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปในตัวของโปรแกรมนะครับ เราก็กดเข้าไปทีหนึ่งมันก็จะขึ้นรูปเครื่องเราขึ้นมาเลยนะนะครับ ตอนนี้เครื่องมันยังไม่ถูกต่ออุปกรณ์อะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองต่ออุปกรณ์ไปสักอันหนึ่งสังเกตที่ตัวรูปภาพนะ นะครับผมจะเสียบอันนี้ปุ๊บขึ้นไปนะ นะครับ ก็คืออันนี้มันจะเริ่มชาร์จแล้วนะครับ มันขึ้นชาร์จแล้วนะนะครับ แล้วก็ตัววัตต์ที่ตัวของโปรแกรมมันก็ขึ้นนะครับ ตามหน้าจอเห็นไหมนะครับ อันนี้คือเราไปอยู่นอกบ้านเราก็จะเห็นนะนะครับ แล้วสังเกตตัวรูปครับ มันจะมีสายมาเสียบเห็นไหมเออ อันนี้มันดีนะ ที่ผมซื้อรุ่นนี้เพราะเพราะว่าแอปตัวนี้เลยนะ ผมชอบมากเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราสามารถเข้าไป control หรือว่าไปดูตั้งค่าอะไรได้ด้วยนะ มันก็จะดูได้ว่าพอร์ตทั้งหมดเนี่ยมีไฟอะไรออกบ้างนะ จากตรงนี้นะนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเป็นกราฟบอกด้วยนะนะครับ เราเข้าไปดู real time ได้ นะครับ ก็จะมีกราฟบอก นะครับว่า แต่ละ ช่องเนี่ยมันออกกี่วัตต์เนาะนะครับ ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนที่เราตั้งค่าในเครื่องเมื่อกี้นะครับ ว่าการชาร์จแบบไหนเนาะเนี่ยมันก็จะมีเหมือนตอนแรกให้เราเลือกเนี่ยนะครับ ต่อมาเป็น clock display ก็คืออันเนี้ยสามารถเข้าไปตั้งได้ว่าจะให้มันแสดงเวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะก็คือเวลาพักหน้าจอนะครับ แล้วก็ยังเลือกรูปได้อีกนะ สมมติว่าผมเนี่ยต้องการจะเปลี่ยน รูปภาพนะเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเลือก รูปตรงนี้ได้นะเนี่ยเราอยากได้รูปอะไรเราก็กดตอนนี้ผมใช้รูปนี้อยู่ หรือว่าเราจะ custom เป็นรูปของเราเองก็ได้นะเนี่ยครับ แล้วกดแค่ตรงนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ มันสามารถเอารูปเราเข้าไปทำภาพพักหน้าจอได้ด้วยนะอันนี้โคตรเจ๋งนะครับนะครับเขาก็จะทำการสื่อสารการผ่าน Wi-Fi เลยตอนนี้เปลี่ยนแล้วเห็นไหมเปลี่ยนรูปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับให้มันมาดูง่ายๆก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนกลับมาอันเดิมได้นะครับ ไป custom เองได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเลือกตั้งค่าปกติได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของนาฬิกาเนาะนะครับ ต่อมานะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือมันสามารถกำหนดเลยนะว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยนะ สมมุติเรามีสายที่เราเสียบค้างไว้อยู่ใช่ป่ะ สมมุติอันเนี้ยผมเสียบค้างไว้อยู่เป็น ซี สี่ เนี่ย ผมสามารถเข้าไปกำหนดได้นะครับเนี่ย ว่าจะให้มันปิดกี่โมงนะ ก็คือนับเวลาถอยหลังนะครับเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ถ้าผมกดสามชั่วโมงปุ๊บไอ้สายเส้นเนี้ยนะครับ ซี สี่ เนี่ย มันจะนับเวลาพอถึงสามชั่วโมงปุ๊บมันจะตัดไฟให้นะครับ ก็เท่ากับว่าหยุดชาร์จนะครับผม แล้วถ้าเราเซตผ่านโปรแกรมนะครับ เรายังสามารถตั้งค่าให้มันเอ่อเปิดปิดได้อย่างอิสระด้วยนะเนี่ยครับ กดเข้าไปที่เมนูข้างล่างตรงนี้นะเนี่ยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยว่า set power on ให้เปิดกี่โมงเนี่ยครับสตาร์ทตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง แล้วก็ repeat วันไหนบ้าง พอเปิดเสร็จให้ปิดกี่โมง หรือว่าเราจะไม่เอาก็ได้นะ เราจะเอาแต่ปิดก็ได้นะครับ ให้ปิดกี่โมงเนี่ยช่องคือแต่ละช่องเนี่ยสามารถ control ได้หมดว่าเราจะให้ปิดกี่โมงกี่โมงนะ โดยที่เราไม่ต้องถอดสายไง อันนี้คือดีมากเลยนะนะครับเนี่ยเราก็ไปตั้งเอาว่าจะให้ปิดทุก สิบสองนาฬิกา และให้ปิดกี่วันวันไหนบ้างเงี้ยเราเลือกได้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ standard เขาก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับ ถ้าใครจะเข้ามาปรับตั้งตรงนี้ก็สามารถปรับในโปรแกรมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายสายดูนะ ไปไว้ช่องอื่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียบช่องหนึ่งไปแล้วนะครับ นี่ช่องหนึ่งมันขึ้นแล้ว แล้วก็มีสายมาเสียบเห็นปะเออ เป็นไง ดีไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test นะครับ แต่ละพอร์ตให้ดูนะครับว่ามันออกไฟจริงตามที่เขาระบุหรือเปล่านะครับ อันนี้จะต่อแบบ single port ก่อนนะครับ ก็คือใช้สายเดียวเนาะนะครับ ช่องแรกเนี่ยนะครับ เขาจะเคลมไว้ว่าออกที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าตัว ยู เอส บี power เราจะออกเท่าไหร่นะ นี่มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่เอ่อ test นะ แล้วใช้สายที่ไม่รองรับถึงร้อยวัตต์ up นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราเช็คหรือว่าเราใช้อุปกรณ์ร่วมในการชาร์จ แล้วเราต้องการวัตต์จะเยอะให้เช็คสเปคสายด้วยนะว่าวัตต์ที่เราจะทำการชาร์จเนี่ยมันสายมันรองรับหรือเปล่านะครับ นี่ครับช่องแรกออกมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ผมจะลองย้ายช่องนะครับ ไปที่ช่องที่สองนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ แล้วผมก็จะ test ดูนะครับ สามช่องนี้นะครับ ซี สอง ซี สาม ซี สี่ เนี่ยนะครับ เขาต้องออกที่ร้อยวัตต์นะนะครับ ตามที่เคลมไว้นะครับ นี่ร้อยวัตต์นะครับ นี่ผมลองให้ดูอีก ต้องออกร้อยวัตต์นะ เนี่ยครับร้อยวัตต์เห็นไหมนะครับ ก็ตรงตามสเปคนะครับ แล้วโปรโตคอลอะไรก็มาครบๆเลยนะครับ ใช้ได้หมดทุกแบบเลยนะ นี่ครับ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้าย ซี สี่ นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกร้อยวัตต์หรือเปล่านะครับ แล้วก็โปรโตคอลมีอะไรบ้างนะครับ อ่าร้อยวัตต์นะครับ โปรโตคอลก็มาครบเลยนะนะครับ เนี่ยโปรโตคอลมาครบเลยนะครับ คือใช้ได้ครอบคลุมเลยนะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอุปกรณ์ที่เราจะนำมาชาร์จเนี่ยวัตต์ที่หม้อแปลงจ่ายจะไม่พอนะครับเนี่ยสบายๆเลย ทีนี้นะครับไอตัวแต่ละช่องเนี่ยนะครับ ที่เขากำหนดว่าออกกี่วัตต์กี่วัตต์เนี่ยนะครับ มันจะมีผังอยู่นะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นผังไว้ให้นะ มันจะมีตั้งแต่เสียบหนึ่งเส้นก็คือเป็น single port นะหนึ่งพอร์ต เสียบสองพอร์ตพร้อมกัน แล้วก็จะมีแต่ละเคสแยกให้ว่าเคส สองช่องนี้นะครับ ถ้าเสียบแล้วจะออกกี่วัตต์อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีแผนผังขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ผมสังเกตเห็นในแผนผังของเขาที่เขาแชร์เป็น dual port เนี่ยหรือว่าเป็น สอง เส้นเนี่ยก็คือช่อง main หลักตรงนี้มันจะเป็น ร้อยสี่สิบ วัตต์ตลอดครับ ส่วนอีกสายหนึ่งไปเสียบตรงไหนก็แล้วแต่นะนะครับช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้มันก็จะเป็น ร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเป็นช่องข้างๆตรงนี้ จะจ่ายไฟรวมกันนะสองพอร์ตอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ เอาไว้ชาร์จ Apple Watch นะครับ หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเก่าๆ ก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับสองช่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ ครับ แล้วก็ยังมีเคสที่เป็น สาม เส้นนะสามพอร์ต นะครับสามพอร์ต แล้วก็จะมีเคสบอกว่าต่อช่องไหนมั่งที่เป็นสามพอร์ตนะ เดี๋ยวผมขึ้นผังไว้ให้ดูนะครับ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ อธิบายแล้วมันจะไม่หมดนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือเขาจะแชร์กันนะครับ ถ้าเกิดเป็นสามพอร์ตเนี่ย คือช่องหลักนะครับ มันจะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเสียบช่องนี้นะครับ กับช่องนี้ช่องนี้ก็คือเป็น ยู เอส บี-C ทั้งหมดเลยนะนะครับ ช่องแรกเนี่ยมันจะจ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วนช่องที่ สอง สาม สี่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเลขที่น้อยกว่านะ อย่างเช่นเราเสียบช่อง ซี สอง กับ ซี สี่ เนี้ย ซี สอง เนี่ยมันจะออก หกสิบห้า วัตต์นะครับ ส่วน ซี สี่ เนี่ยมันจะออกที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ตามผังที่ผมขึ้นเลยนะนะครับ แต่ถ้าเราไปสลับนะครับ อย่างเช่นเป็น ซี หนึ่ง นะนะครับ แล้วก็เป็น ซี สาม กับ ซี สี่ อย่างเงี้ย ซี หนึ่ง มันก็จะออก หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน ซี สาม เนี่ยจะออกเป็น หกสิบห้า แทน คือช่องที่เป็น number แรกอะนะครับ มันจะมีวัตต์เยอะกว่าเสมอนะครับ เนี่ยก็จะเป็น หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบให้เราเรียงจากช่องที่ หนึ่ง ไปช่องที่ สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ตามเลขเลยนะครับ ความแรงมันก็จะลดหลั่นไปตามลำดับนะครับผม อ่า แต่ถ้า เราใช้นะครับสามพอร์ตก็คือเป็นหนึ่ง ซี หนึ่ง แล้วก็ ซี สอง ซี สาม หรือว่า ซี สี่ สักช่องหนึ่งนะ แล้วเราไปเสียบตรงนี้ ตัวที่ตัวที่เป็น ยี่สิบสอง วัตต์ด้านข้างเนี่ยนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ มันจะแบ่งช่องแรกเหลือแค่ร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ช่องที่ ซี สอง สาม สี่ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเคสต่อมานะครับ จะเป็นเคสที่เสียบสายชาร์จทั้งหมด สี่ พอร์ต นะครับ ถ้าเราเสียบเรียงกันเลยนะครับ เสียบ สี่ พอร์ตเต็มตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้น ร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น ร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น สามสิบ ยี่สิบ ก็คือรวมกันแล้วเนี่ย มันจะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปเสียบข้างหน้า สาม ช่องนะ แล้วไปเสียบข้างๆช่องหนึ่งอย่างนี้นะครับ ตัวช่องพอร์ตแรกเนี่ยมันก็จะเป็น ร้อย วัตต์นะครับ ช่องที่สองเนี่ยความสำคัญก็จะน้อยลงเหลือ เก้าสิบ นะครับ แล้วช่องต่อมา สอง ช่องนี้นะ เสียบช่องใดช่องหนึ่งก็จะเหลือที่ สามสิบ แล้วก็ไปแชร์อยู่ที่ตรงนี้ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ตามผังที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ต่อมาเป็น ห้า พอร์ต ห้า พอร์ตเลยเนี่ยนะครับ สมมุติเราเสียบข้างหน้า สี่ พอร์ตเนี่ย มันก็จะเป็น เจ็ดสิบ หกสิบห้า สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า แล้วก็ตรงนี้เป็น ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ คือมันจะเป็นลดพอร์ตใหญ่ลงนะครับ คือเขาจะเป็นระบบเขาเรียกอะไรอะ เอ ไอ Charging ครับ เขาจะเลือกของเขาเองโดยอัตโนมัตินะ นี่ก็ประมาณคร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราเสียบ หก พอร์ตเลย หมายถึงว่าทุกช่องเลยนะครับ มันจะจ่ายช่องแรกนี่ เจ็ดสิบ วัตต์ ช่องที่สองเป็น หกสิบห้า ช่องที่สามเป็น สี่สิบห้า ช่องที่สี่เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ช่องสุดท้ายคู่นี้นะครับ จะรวมกันได้ ยี่สิบสี่ วัตต์ นะครับ มันก็จะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ดีนะ ว่าเราจะเสียบสายกี่เส้นแล้วก็ไป management ได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบจริงๆกันดูนะ ผมจะเสียบช่องแรกนะนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมใช้ประจำนะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีโน้ตบุ๊กสองเครื่องนะ ให้เสียบ ช่องแรกก่อนเครื่องหนึ่ง แล้วก็ ช่อง ที่สองก็คือเลือกเอาสามช่องนี้ ถ้าเราเสียบสองช่องปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะจ่ายช่องละร้อยวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ใช้งานพออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยโน้ตบุ๊กที่ชาร์จจะอยู่ที่ หกสิบห้า ถึง ร้อย วัตต์นะครับ แต่เครื่องผมเนี่ยนะครับมารองรับอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะนะครับ เก้าสิบห้า วัตต์ max สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบนะครับ นี่เสียบไปแล้ว นะครับ ผมก็จะเสียบช่องนี้นะครับ เนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะประมวลผลขึ้นมา แล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ เนี่ยตอนนี้ชาร์จอยู่ อ่ะรอสักครู่นะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม หกสิบแปดสิบนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้มันอยู่ที่ตัวเครื่องเราด้วยนะว่าเขาดึงไฟไปเท่าไหร่นะ มันก็จะมาขึ้นรวมอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ตรง power ตรงที่เห็นเป็นกลมๆตรงนี้ก็คือเป็น power รวมนะ power ทั้งหมดที่ตัวเครื่องเนี่ยมันจ่ายออกมาทุกพอร์ตนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถ manage ได้หมดนะ จะเป็น power bank ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น power bank รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ชาร์จอยู่ที่ประมาณที่ผมเห็นบ่อยๆนะก็คือ หกสิบ วัตต์นะครับ หกสิบ หกสิบห้า นะ เวลาเขาชาร์จเข้านะครับ เราก็ใช้ได้ทั้งหมดเลย สาม ช่องข้างหลัง ยังใช้ได้อีกนะครับ ก็สามารถเอาไปชาร์จได้เลยนะ ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกำลังไฟจะไม่พอนะครับ เนี่ยนะครับชาร์จได้จริงครับ ถ้าอย่างเงี้ยผมรู้แล้วมันไม่เกินร้อยวัตต์ผมก็สามารถย้ายไปเสียบช่องอื่นได้นะครับ เนี่ยช่อง ซี สาม ก็ได้ มันก็จะใช้งานได้เหมือนกันครับ เนี่ยแป๊บหนึ่งนะเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้น เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนกันเห็นไหม เพราะว่า maximum สุดก็คือได้ไม่เกินร้อยวัตต์นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมลองเอา power bank ผมมาชาร์จนะนะครับ power bank ของผมเนี่ยมันจะชาร์จไฟ input ได้ร้อยวัตต์นะครับ ลองดูตัวเลขนะครับ วิ่งวิ่งกระฉูดเลยนะครับ คือดันไม่หยุดเลยนะนะครับนี่นะครับที่ตัวหม้อแปลงนะครับ หรือว่าตัว power station ของเรานะ มันขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง วัตต์นะ ผมตีอันนี้นะครับ ประมาณ ร้อย วัตต์นะ ก็ยังเหลือใช้ได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เลยนะ ซึ่งเราสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้อีกสบายๆเลยนะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือผมซื้อมาใช้เองนะนะครับ พอดีมันรกมากเลยอุปกรณ์มันเยอะนะครับ ก็เลยไปมองนะ ตอนแรกเล็งๆอยู่ สอง รุ่นนะ เอ่อไปเล็งๆอีกรุ่นนึงที่เป็นอะไรนะ ชุดเทคอะครับ ชุดเทคตัวนั้นก็ราคาไล่ๆกัน แต่คือผมชอบตัวนี้มากกว่าที่มันต่อแอปนะครับ ก็เลยซื้อเป็นรุ่นนี้มาใช้นะ ตัวนั้นจะได้ สามร้อย ด้วยนะ สามร้อย วัตต์นะ อันนี้ได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้วัตต์เยอะกว่าของผมก็ไปเล่นชุดเทคก็ได้นะครับ ชุดเทคก็จะได้วัตต์เยอะกว่านิดนึงนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะ ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นข้อมูลด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปของผมจะเป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ช่วยในการตัดสินใจหรือว่าเอาไว้ดูเพื่อแบบเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ